สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้แม่ใหญ่สำรวยสิมาอัปเดตอาการที่ว่าแม่ใหญ่สำรวยเคยป่วยพี่น้อง เคยป่วยเป็นโรคเครียดซึมเศร้าพี่น้อง คันไผได้ฟังคลิปนี้ ได้ฟังคลิปนี้อาจสิเป็นวิทยาทานก็ได้เด้อพี่น้อง แม่ใหญ่สำรวยสิบอกเรื่องราวที่แม่ใหญ่สำรวยเคยกินเนาะ อันนี้เด้อพี่น้อง แม่ใหญ่สำรวยเป็นเครียดซึมเศร้า ก็กินสินค้าคลอโรฟิลล์บ้านสมุนไพรชัยมงคลพี่น้อง บ่คิดว่าสิหายทำงานได้ แต่กี้แม่ใหญ่สำรวยเบื่อตัวเอง อยากกักตัวอยู่ในห้อง หิวข้าวก็บ่อยากกิน หิวน้ำก็บ่อยากกิน บัดทีนี้ก็เลยมีผู้ใจดี เพิ่นใจบุญ เพิ่นมาเห็น เพิ่นก็เลยแนะนำให้ลองกินเบิ่ง เพิ่นว่า ถามว่าดีส่ำใด ดีจนแม่ใหญ่สำรวยเฮ็ดงานได้เท่าซุมื้อพี่น้อง ตอนแม่ใหญ่สำรวยเป็นเครียดซึมเศร้า แม่ใหญ่สำรวยสิขี้คร้าน อยากเก็บโตอยู่แต่ในเฮือน แม่ใหญ่สำรวยสิบอกเป็นวิทยาทานเด้อพี่น้อง คันไผบ่เป็นสิบ่ฮู้ได๋พี่น้อง คนโรคนี้มันคล้ายๆกับโรคแกล้ง โรคขี้คร้านพี่น้อง โรคบ่หมั่น คนดูแลเขาก็เอือมระอาพี่น้อง แต่เขาก็บ่กล้าเว้าว่าเขาเอือมระอา เขาก็ทำหน้าที่ดูแลเฮาไป แม่ใหญ่สำรวยก็กินสินค้าตัวนี้ แม่ใหญ่สำรวยกินหมดหลายอยู่พี่น้อง กินอาการแม่ใหญ่สำรวยก็ดีขึ้น ดีขึ้นเป็นลำดับ ถามว่ากินขวดหนึ่งบ่หายดอกพี่น้อง แค่บรรเทา แต่สิให้ดีแท้คือสี่ขวดขึ้นไปพี่น้อง ถามว่าคันสมมุติว่าเฮาเป็นไข้ เฮาไปหาหมอ เป็นโรคความดัน เบาหวาน ยังได้กินยาตลอดชีวิตพี่น้อง อันนี้เป็นสมุนไพร กินบ่เป็นอันตรายต่อตับต่อไต กินแล้วสุขภาพแข็งแรง ไปรักษาระบบเลือดในร่างกาย เลือดเสีย เฮาก็สิคือขับล้างสารพิษในร่างกายเฮา เฮ็ดให้เลือดเฮาดีพี่น้อง แม่ใหญ่สำรวยก็เลยอยากบอกเป็นอุทาหรณ์ เป็นวิทยาทาน ว่าแม่ใหญ่สำรวยเกือบสิเอาชีวิตบ่รอด คันบ่ได้สินค้าโตนี้ แม่ใหญ่สำรวยก็คือสิบ่มีมื้อนี้ดอกพี่น้อง กินแบบใด เดี๋ยวแม่ใหญ่สำรวยสิมาแนะนำเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือขวดที่ยังบ่ทันได้แกะเนาะพี่น้องเนาะ บาดทีนี้ นี่คือขวดที่แกะแล้วพี่น้อง สินค้าบ้านสมุนไพรชัยมงคล 100% เลยพี่น้องนี่ นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา กะแม่ใหญ่สำรวยอยากแนะนำ ผู้ใดสิเป็นคือแม่ใหญ่สำรวย คือเครียดซึมเศร้าเด้อพี่น้อง แม่ใหญ่สำรวยเป็นหลายหลายอย่าง เป็นเทิงระบบมดลูก คันไผอยากฮู้กะแม่ใหญ่สำรวยกะสิมีตอนต่อไป สิเว้าให้ฟัง อันนี้คือตอนแรกที่แม่ใหญ่สำรวยกินคลอโรฟิลล์ บัดทีนี้แม่ใหญ่สำรวยสิให้เบิ่งเด้อพี่น้อง วิธีการกิน กะคือหนึ่งขวดนี่เนาะ แม่ใหญ่สำรวยบ่มีขวดลิตรครึ่งพี่น้อง บ่ได้หา ค่ำแล้วเนาะ แม่ใหญ่สำรวยก็ใส่ขวดจั่งซี้ล่ะ แม่ใหญ่สำรวยก็ อันนี้แม่ใหญ่สำรวยบ่ได้ใส่หลายดอกพี่น้อง ปกติ ใส่ 10 ซีซี ใส่ 10 ซีซีก็สิดำแฮง เข้มข้นแฮงพี่น้อง กิน แม่ใหญ่สำรวยสิกินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หยอดตาทาแผลได้นำได้พี่น้อง หยอดตาทาแผล คันไผอยากฮู้ กะทดลองเอาไปใส่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่น้ำคลอโรฟิลล์พี่น้อง แม่ใหญ่สำรวยสิกินโชว์เลยได้พี่น้อง สิกินให้เบิ่งเด้อ กินเข้าไปก็คือน้ำธรรมดาพี่น้อง แม่ใหญ่สำรวยเคยดูถูกอยู่ในใจ คลอโรฟิลล์ แต่แม่ใหญ่สำรวยกะดีย้อนคลอโรฟิลล์ หยอดตาทาแผลได้ ขับล้างสารพิษในร่างกาย แล้วกะช่วงนี้พี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ฆ่าเชื้อได้เด้พี่น้อง เพราะว่าแม่ใหญ่สำรวยนี่บ่แม่นว่าโฆษณาเฉพาะโตแม่ใหญ่สำรวยเอง แม่ใหญ่สำรวยนี่เคยเอาไปให้ยายกินแล้ว เอาไปดูแลสุขภาพยายแล้ว ยายน้องแม่แม่ใหญ่สำรวย ปอด น้ำท่วมปอด ปอดเป็นหนอง มีแต่หนอง เจาะออกมีแต่หนอง คันแม่นบ่เชื่อ มื้อหน้าแม่ใหญ่สำรวยสิไปอัดคลิปมาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง สิให้ลาวเว้าสู่ฟัง แม่ใหญ่สำรวยเอาไปให้กินเนาะ ลาวบ่กล้าซื้อดอกพี่น้อง ทีแรก แม่ใหญ่สำรวยก็เอาไปให้ทดลองเลย ทีแรกลาวบ่กล้ากิน ลาวว่าน้ำอีหยังสีเขียวๆ สกปรก สิเอามาให้ลาวกิน ลาวว่า ก็เลยแม่ใหญ่สำรวยก็เลยว่าลองกินเบิ่ง บ่ทันให้ซื้อดอก ให้มีอาการดีขึ้น ลาวก็บ่ทันเชื่อเด้พี่น้อง บัดทีนี้ลาวสิผ่าตัด ลาวย้านตายพี่น้อง ลาวย้านตาย ลาวถามกินพี่น้อง ลาวถามว่า มึงมียา อันที่มึงว่ามึงมียาคลอโรฟิลล์ มึงเอามาทดลองให้กูกินเบิ่ง ลาวว่า ขอโทษเด้อพี่น้องที่เว้าบ่สุภาพเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เว้าสู่ฟังเนาะพี่น้อง แม่ใหญ่สำรวยก็เอาไปให้กินพี่น้อง ให้กินหัวเชื้อได้เด้พี่น้อง หมอก็นัดไปผ่าตัดอีก 10 มื้อเขานัดผ่าตัด แม่ใหญ่สำรวยก็เอาไปให้กิน กินแล้วก็พาเพิ่นไปหาหมอพร้อมได้พี่น้อง อยู่สุรินทร์พุ้น พาเพิ่นไปหาหมอ หมอก็เลยถาม เอาเข้าไปตรวจ ยาย ยายไปทำอะไรมา ทำไมปอดยายดีขึ้น ดีขึ้นมาก ดีขึ้นมากเลย เดี๋ยวนัดออกไปอีก 1 อาทิตย์ ค่อยมาดูใหม่ ถ้าไม่ดีขึ้นก็จะต้องผ่าตัด แต่ลาวเจาะได๋ ลาวเจาะ ลาวถอดสายออกแล้ว เอาหนองออกแล้วนะ บัดทีนี้ลาวก็เลยพากลับมา อุ้ย ลาวกินขวดละเดือนเด้พี่น้อง กินขวดเดียว คือบ่มีอิหยังเลยบาดนี้แหม ไปตรวจรอบสองบ่ได้ผ่าพี่น้อง บ่ได้ผ่าตัดเลย ลูกชายลูกสาวลาว ทีแรกลาวก็บ่เชื่อ บ่เชื่อเลย บ่เชื่อ บ่เชื่อแม่ใหญ่สำรวย บัดนี้แม่ใหญ่สำรวยว่า คันคนที่แม่ใหญ่สำรวยบ่ฮัก แม่ใหญ่สำรวยบ่เอาไปแนะนำดอกพี่น้อง ลาวก็ส่ำแม่คนหนึ่งของแม่ใหญ่สำรวย ลาวเคยดูแลแม่ใหญ่สำรวยแต่น้อยๆ แม่ใหญ่สำรวยบ่มีแม่มีพ่อ ก็ได้น้าบ่าวน้าสาว ได้พ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่ล่ะ เพิ่นดูแลมาก็สงสารเพิ่นเนาะ เพิ่นเคยเบิ่งเฮา เฮาก็อยากดูแลเพิ่นแหน่ เพิ่นก็เฒ่าแล้วจั่งซี้นะ บัดทีนี้ ลาวกินดีขึ้นแล้วพี่น้อง อันนี้เคสนี่ก็มีเคสเด็ดอีกได้พี่น้อง มีหลายเคสแฮงที่แม่สำรวยไปแนะนำเพิ่นแหม บาดนี้คือนี่คือโตคลอโรฟิลล์ บาดนี้แม่ใหญ่สำรวยสิเว้าสู่ฟังได้พี่น้อง แม่ใหญ่สำรวยกินสินค้า กินสองโตได้พี่น้อง นี่คือแองเจิลพี่น้อง แองเจิล แองเจิลรักษาเกี่ยวกับมดลูก กินอกฟูรูฟิต สตาร์ทติดง่ายเด้พี่น้อง แม่ใหญ่สำรวยกิน ฟิตคือผู้สาวพุ้นเด้อ สิบอกให้ ไผสนใจก็ทักมาเด้อพี่น้อง มีเด็ด มีสิเว้าให้ฟังอีกหลายอย่างเด้พี่น้อง เพราะว่าแม่ใหญ่สำรวยนี่สารพัดโรค คนแนมเห็นแม่ใหญ่สำรวยยิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะ แต่ทางในแม่ใหญ่สำรวยนี่ มีเทิงมดลูกบ่ดี ปวดคอปวดเข่า แต่ก่อนเฮ็ดงานบ่ได้เด้พี่น้อง ไผเห็นก็ว่าแต่แม่ใหญ่สำรวยแกล้งได๋ แม่ใหญ่สำรวยน้ำหนัก 64 พี่น้อง คนโตเตี้ยๆ ส่ำนี้น้ำหนัก 64 มันก็เกินเนาะพี่น้องเนาะ บัดทีนี้แม่ใหญ่สำรวยกินคลอโรฟิลล์เรื่อยๆ เรื่อยๆ แม่ใหญ่สำรวยน้ำหนักคงที่พี่น้อง 57 58 พี่น้อง น้ำหนักสำรวย กะคลิปนี้แม่ใหญ่สำรวยกะเว้ายาวเนาะพี่น้อง กะไผสนใจ กะรอติดตามคลิปใหม่ๆ อีกต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ โอเคจ้า พี่น้อง แม่ใหญ่สำรวยลืม นี่ หยอดตาทาแผลได้ เดี๋ยวแม่ใหญ่สำรวยสิหยอดให้เบิ่ง ขอเว้าอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่มีเด็ดกว่านี้อีกพี่น้อง หลายอย่าง เบิ่งเด้อพี่น้อง แม่ใหญ่สำรวยสิหยอดให้เบิ่ง บ่บอดได๋พี่น้อง ตื่นขึ้นนี่สิขี้ตาสิออกหมดเลย แม่ใหญ่สำรวยลืมไป มื้อนี้ไปเกี่ยวหญ้า หญ้าคาทั่งเอาตาแม่ใหญ่สำรวยพี่น้อง ข้างนี้แหละ นี่แหละ หยอดไปมื้ออื่นเช้ามันก็คือมันไปรักษาแผลแหมพี่น้อง พวกเป็นแผลมีดบาดมีดหยังใส่เลยพี่น้อง หาย คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง มีเด็ดๆ สิเว้าให้ฟังมีหลายอยู่พี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง ฮักพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ หวัดดีค่ะ